ครับก็สวัสดีครับอยู่กับช่องนอนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาดู สองคันดึงเจ้าดูซานคันนี้นะครับ เมื่อกี้ลองดึงดูแล้วครับแต่ว่าไม่ขึ้นรอบนี้จะลองอีกรอบครับ ให้คันนั้นปัดที่ก่อนนะครับ เกาะแบบนี้แหละครับ เอาหูบุ้งกีเกาะกันครับ เอาครับโอ้ โห ไม่มาเลยครับไม่ขยับเลยครับ ขยับแต่สวิงครับ ดูคันนี้โอ้ โอ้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  หัวมุดแล้วครับหัวมุดแล้ว โอ้ ไม่ไปครับ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ครับ อ๋อตอนนี้หมุนเอาเลยครับ เอายังไงครับ โอ้ไหลครับ จะส้มไหลของเราตูดกระดกแล้วครับ โอ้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  ช็อตนี้น่ากลัวครับ ไม่มาครับ
ออกมาแล้วออกมา
จานชูนี่ก็เริ่มลงแล้วครับ
ไม่ได้ครับ เครื่องไม่ได้เลย ดับไปเลย
ต้องสตาร์ทเครื่องอ่ะ คันนี้ต้องสตาร์ทเครื่องให้ติดก่อนครับ ถึงมันจะช่วยตัวเองได้ครับ เดี๋ยวจานชูจะเอาไม้นี่ออกครับ เอาไว้เหยียบครับ หมุนออกแล้วครับ มาบ กระดกแล้ว ไม่มาครับ มีแต่ไม้นะครับตรงนี้ โอ้ ช็อตนี้เป็นช็อตที่น่าระทึกมากครับ จะลองดึงคันเดียวครับไม่ได้ครับ ถ้าไม่ช่วยกันนี่ไม่ขึ้นนะครับ ปุงกีจะชนกันแล้วครับ เสียมิมเราก็อยู่นั่นครับ ดูช่างซ่อมเครื่องครับ ไม้เอาใส่รองนะครับ โกยดินออกแล้วครับตอนนี้ ถ้าคันนี้สตาร์ทติดก็มันก็ช่วยดึงตัวเองได้อยู่ครับ แต่ว่าสตาร์ทไม่ติด ก็น้ำเข้าเครื่องนะ จันชูก็ทำทางเดินแล้วนะ เราจะเดินไปได้หรือเปล่า
ยาวก็มัน ขึ้นแล้วอันนี้มันสั้น สั้นและใหญ่ แล้วก็เดินทาง นี่เป็นเกมจริงเลย
โอ้มัน
แก่
ขนาดนี้มันลึกขนาดนี้นะ
น้ำมันท่วมมาแล้วขี้โคลนมันไหลมา
นี่
ครับ
ก็ ภาวนาแล้วภาวนา เดี๋ยวต้องทำให้เครื่องติดก่อนมันจะได้ตะกุยแล้ว ดึงแล้ว
ครับ ถ้าดึงแบบนี้ต้อง3 คันน่ะ
อัน อย่าพึ่งเดี๋ยวตรงนี้มันจะจมอีกนะ
ลองครับ
ดินมันจะอ่ะ
ลองดู
ลองดู มันไม่ดีอ่ะ
โอ้ ดึงมาทั้ง2 คันเลยไหลมาทั้ง2 คันเลย รถนะครับไหล ไอ้คันที่ดึงนะ เอาแล้วครับเอาแล้ว ไม่มาครับ ไม่ขยับเลย ทางเดียวครับต้องติดเครื่องคันนี้ให้ได้ครับ ตันออกเลยนะครับเนี่ย เอาไปทำที่เหยียบก็ได้ครับ โอ้ ขวางเหยียบเลยครับ โอ้จันชูยกอย่างนี้เลยครับ นี่ครับเอามาทำที่เหยียบครับ เรียบร้อยครับได้ที่เหยียบอย่างดีครับ อ๋อคันไม่ไปครับ คันนั้นเหมือนจะไม่ค่อยมีแรงนะครับดูซานคันนั้น ขึ้นเหยียบแล้วครับคนละข้างแล้วครับลองใหม่ครับ ไม่ถึงครับ โอ้ คันนั้นไม่ถึงนะครับ ดูนะว่ารถจะไหลมาอีกหรือเปล่า ไม่ขึ้นครับไม่ไปครับ ขยับอยู่หน่อยๆนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ เริ่มไหลมาเรื่อยๆครับ โอ้ โอ้โหหลุด มาครับมาเรื่อยๆครับเมื่อกี้ เอาใจช่วยเท่าแก่รถนะครับ น้ำก็กำลังไหลเข้าเครื่องนะครับเนี่ย
เอาสลิงมาพี่มังกรมา เอาสลิงเนาะ
เอาครับ ลองดูอีกทีครับแต่เมื่อกี้ขยับแล้วนะ นี่ครับมาเยอะแล้วครับเนี่ย นี่ครับ เริ่มไหลมาแล้วครับ โอ้ โอ้ ทางนี้ก็ ดึงใหญ่เลยครับ แต่รถก็ขยับมาแล้วนะครับเนี่ย เริ่มขยับมาเรื่อยๆแล้วครับ ขยับมาจนจะถึงตอไม้แล้วครับจะถึงนี่แล้ว แบบนี้เนี่ยยากมากเลยครับลำบากด้วยครับ โอ้โอ้
จ้างไงเนาะ
โอ้รถไหลครับ
เกือบไปจ้าง
ฮะ
จ้าง
ดึงขวางมาเลยเนาะมันไม่ได้ดึงตามแท็กเนาะ แต่มันก็ขยับมาได้มันมาเรื่อยๆของมันเนี่ยนะเห็นไหม ถ้าคันนี้สตาร์ทติดแล้วมันบิดเอวได้อะมันก็ได้อยู่ เอาครับ อีกรอบ อุ้ยมาดิ โมเตอะเตอะเตอะเลยเนี่ย โอ้ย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 รถ ปล่อยแล้วไหลลงคืนครับ
ต้องขุดตรง มันนี่ไง เอาสลิงไหม นี่เหมือนไอโซ่มันดันที่ดินมาเลยอ่ะ
ครับคนขับทั้งสองคนก็ต้องคุยกันนะครับ
มันขยับได้เลย อันนี้กูลงไป ไม่ค่อยมีเลย
คันนั้นจมแล้วนะครับนะ เริ่มยุบแล้วนะนั่นนั่นนั่นเห็นไหม เรียบร้อยไหม อยู่ไหม
ต้องหาไม้มาลองอีก
นี่ไม้อยู่เนี่ยหมดเนี่ย เนี่ยไม้ ตรงนี้ไม่มีหรอก คันนั้นจะจมเอาครับ มีแต่ไม้ท่อนเล็ก เดี๋ยวจันชูจะเดินไปเปิดตรงนั้นอีกนะครับตรงนี้ครับ ช็อตนี้เป็นช็อตที่น่ากลัวมากครับ ไงดูมาตั้งออกเนี่ย <laughs> เป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสมากครับ นี่ครับทางนั้นเขาก็ ไล่น้ำไปทางนั้นนะครับ จะทำทางเดินไปตรงนั้นนะครับเดินแล้วก็ขุดขุดขุดไปครับ แล้ว เขาจะดันมานี่เหรอ คือดันออก ดันออกนะครับ โอ้อาจารย์ชูนี่เซียนมากครับ เรียบร้อยครับ มายืนบนไม้ครับ จะต้องตักดินตรงนี้ออกนะครับเนี่ย ช่วงนี้ครับออกหมดเลยครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นอนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งด้วยครับขอบคุณมากครับ